พี่น้องเอ้ยยายไปเก็บเห็ดมา มันยังมีอยู่เนาะเห็ดอืมไปเก็บมาข้างข้างปวกข้างโพนนี่อืมย่างไปหยังมันมันเห็นสีขาวๆนี่พี่น้องนี่นี่ยายเก็บมาแล้วนี่นี่เก็บมาแล้วจะได้จิตำพริกหากมันบ่พอแกงเนาะเห็ดปวกเนาะมันยังเกิดอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ยายนั่งเหลา <laughs> นั่งเหลาก้นมันทิ้งเออนี่นี่นี่เบิ่งดูอืมนี่นี่มันยังเกิดอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอแกงนี่นี่ยายจะเอาไว้ตำพริกตำพริกเห็ดเนาะไปไปเก็บ มาวังหันฝนก็ลินแซะแซะแซะฟ้าวนางเก็บมองซ้ายมองขวาอู้ย่านคนมาเห็นเนาะ <laughs> เก็บไปนำโอ้เอาเอาขามันออกโอ้มองซ้ายมองขวาโอ้ยเก็บแล้วก็ มองซ้ายมองขวาหมู่เขาเอิ้นถามเฮ็ดหยังบ่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกลกหญ้าว่า <laughs> ลกหญ้าว่าซั่นมันอยู่ข้าง <laughs> ข้างไอ้คูอันนี้ข้างทางข้างคูต้นขี้เหล็กเนาะเก็บไปนำบัดนี้มองซ้ายมองขวาไผก็ผ่านมาผ่านไปผ่านเฮ็ดหยังยายเขาว่าอ๋อลกหญ้าพริกว่าซั่นลกโอ้ทำท่าอยู่เอ้ยอุ้ยหญ้ารกแท้ทำท่าลกหญ้าพริกพี่น้องนี่เออนี่นี่เบิ่งเบิ่งกำลังตูมเลยพี่น้องนี่นี่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งเด้ออืมวันนี้วันที่สามสิบตุลาเนาะดูดูดูพี่น้อง มันยังมีอยู่สะโพกมันฮ้อน เออฝนมันหล่นฝนมันตกนะ มันจะเป็นหยังมันฮ้อนแท้คือฮ้อน เอาเฮ็ดแท้เนาะก็เลยสงสัยเออบอนมันเคยเกิดนะเออบอนมันเคยเกิดนี่แหละได้ทำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันมีบ่หลายเนาะนี่นี่เขาเอิ้นเห็ดปวกเนาะเออเดี๋ยวยายจะตำพริกมันบ่พอแกงดอกสิตำพริกเอานี่ทึงทึงเก็บทึงทึงไอ้เด็ดหางมันเด็ดขวนไอ้ก้นมันเนาะอืมมันติดดินเนาะอืมบ่ได้ลกแล้วหักพวกหักพวกเลยจะเอาแค่ขาวๆมันเนาะเออยานคนมาพ้อนะยานเขามาเห็นหน้าเออยานหมู่มาแย่ง <laughs> เดี๋ยวยายจะเอาตำพริกก่อนเออมันจะแซ่บเนาะเบิ่งจะให้เบิ่งเด้ออืมก็คิดว่าโอ้ยวันนี้วันทำไมมันฮ้อนแท้ คือฮ้อนเฮ็ดแท้พี่น้องว่าซั่นก็เลยย่างไปเบิ่งหม้องมันเคยออกเด้อนี่ยายจะตำพริกเด้อยายจะถ่ายให้เบิ่งเนาะเออบ่แม่นว่า เก็บมาโดนมานานเด้นี่อืมมื้อนี้แหละพี่น้องอืมเก็บวันนี้แล้วจะถ่ายให้เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งงามบ่เนาะเออนี่กำลังงามเลยเด้นี่เห็ดปวกนี่ถ้าได้ส่ำนี้เนาะอืมถ้าได้ส่ำนี้อันนี้ก็มันบานแน่แหละนี่อืมไอ้แมงมันกินเบิดเนี่ยมันเหลือจากแมงนี่พี่น้องเดี๋ยวยายจะเอาไป ตำตำพริกเนาะเออวันนี้ตำเอามันบ่พอแกงดอกนี่ แกงได้กันมันบ่พอจิอิ่มดอกนี่ มันมีบ่หลายเออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บพริกก่อนบัดนี้พี่น้องเก็บพริกก่อนได้เห็ดแล้ว ไปเก็บพริกนี่ผักอีตูนี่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 ผักอีตูนี่ เนี่ยเดี๋ยวเก็บผักอีตูมา เออเดี๋ยวยายจะไปเก็บผักอีตูก่อนเนาะ เก็บผักอีตูมาไว้ อ้ออ้อใส่เห็ดเนาะอืม นี่ผักอีตูเอาอ้ออ้อใส่เห็ด แล้วก็ตำทั้งผักอีตูทั้งเห็ดแหละนี่อืม อืม ผักอีตู เอาไปอ้อออมใส่เห็ดพอที่นี่เราก็ตักออกมาเนาะเราเราก็เลยตำตำในครกในพริกเออคั่วพริกคั่วหยังก่อนเนาะ แต่ว่าเอาไป อ้ออ้อใส่ ในหม้อเนาะบ่บ่หมกมันดอกอืม อืมใบตอใบนางเอนางรักมันมันเป็นจั่งใดบ่มันเน่าเนาะ เป็นเพลี้ยอือ เอาเอาไปเก็บใส่เหาะไปอ้อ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 ใส่เห็ด แล้วก็จะเอาออกมาตำบัดนี้เอ้ยกูจะแซ่บเด้อวันนี้อืม อืมนี่เดี๋ยวไปเก็บพริกอีก นี่เอานี่มาไว้ก่อน แค่นี้ก็พอแล้ว อืม นี่ ดูมันน้อยโพดบ่ฮะเอาอีกจักหน่อยดิ อืม เอาอีกจักหน่อยวะ ทะเบียนสมรส มีบ่มี เขาไปขายกับข้าวเขาเปิดเพลงเนาะ ตามม่วนแหละ อืม อืม อืมไปเก็บพริกก่อนบัดนี้ เออไว้นี่แหละ อืม เก็บใส่กระตานั้นมา <laughs> นึกว่าจะได้หลายนี่ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปเก็บพริกก่อนบัดนี้ เอากระตาไปเก็บพริกก่อนเด้อ เก็บพริกก่อนเก็บพริกก่อน เอาไปคั่ว โอ้ยนี่เผ็ด พริกดกดกพี่น้องพริกยาย ตาขยันหดเนาะ เดี๋ยวเก็บ เอาไป เก็บเอาไป ตำเห็ดเอาไปคั่ว เอาพอเผ็ดๆในจักหน่อยเถอะเว้ย นี่ โอ้ยอย่างดกเลยนี่พริกเด้อย่างดกเลยเด้นี่อืม เดี๋ยวยายก็จะเอาไปตำพริกใส่เห็ดเนาะ มันคือจะแซ่บหน่อยวัน กะว่าสิแกงเนาะโอ้เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันคือบ่จีบ่อิ่มเนาะเออเดี๋ยวมันจะมีแต่น้ำโพดนี่ ก็เลยจะเอาไปคั่ว คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม อุ้ยเก็บพริกก่อน นี่ ใครอยากกินมาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่หวงดอกจ้า <laughs> พริกตาดกแทว่าเว้ย ดกดกเนาะ อือ เอาอันสีแก่ๆเติบมันกำลัง เก็บบ่ เก็บนี่นี่เดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็เก็บเนาะอาทิตย์หนึ่งก็เก็บอาทิตย์หนึ่งก็เก็บอืม เก็บพอได้ค่า กับข้าวเนาะ <coughs> ใส่ซ้ำนี่แหละพริกคือจิเผ็ดทะละวะเนาะ ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเผ็ดเนาะซ้ำนี่ก็พอละบะนี่ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซ้ำนี่แหละมันสิเผ็ด ซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่เผ็ด เอาซ้ำนี่แหละพริกเดี๋ยวจะเผ็ดเนาะ อือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ใส่หลายเดี๋ยวมันจะเผ็ดเนาะ ใส่หลายเดี๋ยวมันเผ็ดดีพาไปดูพริกพริกตาดกๆเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เดี๋ยวพาไปเบิ้ง นี่ เบิ้งพริกตาเบิ้งโอ้คุณนะ ดกคัก นี่เบิ้งไปยัง เอ้ยดกคักเนาะพริกตา นี่พริก ดูเบิ้งต้นนี้เป็นอย่างพี่น้อง นี่ นี่มีแต่หน่วยทั้งนั้นนี่ดู เอ้ยอย่างดกเลยดิ อืม อันนี้พริกขี้หนูพี่น้อง นี่ <laughs> ต้นน้อยๆแดงเต็มต้นเลยนี่ เบิ่งพริกขี้หนูนี่พริกขี้หนู นี่จะบาไปดูพริกขี้หนูทางพูดอีกบองดกดก นี่นี่นี่เนี่ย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 เออเบิ่งต้นนี้เบิ่งต้นนี้เบิ่ง ดกก็แถวว่าเนาะพี่น้องเออเขาเอิ้นพริก พริกหยัง พริกจินดาจ้ะพี่น้อง อันนี้อันนี้พริกพริก ตามาปลูกมึงบกกี่มือเบิ่งดู นี่ พริกขี้หนูพี่น้องนี่ดกดกพริกขี้หนู นี่แหละ พริกขี้หนูนี่ต้นนึงจนว่าอ่อนเบิดนี่เบิ่งเบิ่ง นี่ดู ดกหลายจนอ่อนเนี่ยนี่นี่ <laughs> เอ้ยเนี่ยพริกขี้หนูพี่น้อง ดูดูเครือเอ ต้นอ่อนเลยเนี่ยอ่อนอ่อนอ่อนต้นอ่อนต้นอ่อนต้นเลยนี่มัน มันนักหน่วยมันเบิ้ง นี่นักหน่วยมันเนาะนี่ พริกขี้หนูนี่อืม ดกบ่ นี่อีกต้นหนึ่ง พริกขี้หนูนี่เบิ่งไปยังนี่ นี่ยางดกเลยนี่ อืม นี่ต้นใหญ่นี่คุณ พุ่นเจ้าของพุ่นเจ้าของพอปลูกพูนนั่งอยู่พุ่น <laughs> เฮ็ดหยังวู้นั่นน่ะ เอ้ยนี่ดู นี่ก็พริกขี้หนูพี่น้องเอ้ยยางดกเลย นี่ยางดก อืม พริกขี้หนู ตำพริกกะปิเอ้ยเนาะเนี่ย ยางดกเลย เดี๋ยวไปคั่วก่อนบัดนี้ ให้เบิ่งแล้วนี่ ดกดกก็แม่นจังพริกนี่ นี่ดกหลายดกหลายดกหลายเอ้ยพริกตาเนาะพริกตาดกหลายแท้ดกดกก็แม่นจังพริก เดี๋ยวไปคั่วพริกก่อนบัดนี้คั่วพริกก่อนพี่น้องฝนกะลิ่นพี่น้องเปาะแปะเปาะแปะอืมเก็บพริกได้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปตำบัดนี้จะไปคั่วก่อนเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่งนี่ใส่พริกหลายเกินพูดแล้ววะยายคือจิเผ็ดเด้อเด้อเผ็ดหลายก็บ่แซ่บเด้พริกอะเนาะพริกเห็ดเผ็ดหลายก็บ่แซ่บเด้เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อนนี่เดี๋ยวแค่นี้แหละเออก่อก่อไฟก่อนเอ้ยก่อไฟก่อนจะได้คั่วพริกอืมถ่านบ่ต้องใส่ถ่านใส่ฟืนอืมเนี่ยไปยังก่อเดี๋ยวใส่ละแนวก่อไฟมีบ่บัดนี้โอ้ยยังก่อล่ะจะติดไว้บ่นี่เอออยู่ใส่ละแนวก่อไฟใส่หาก่อนโอ้ยใส่เนาะแนวก่อไฟนี่แนวก่อไฟอยู่ใส่หาแนวก่อไฟ มันก่อยากก่อเย็นแท้ๆเอ้ยแซมทรายเอ้ยทบเนี่ยทบได้แซมทรายทบให้พี่น้องเอ้ยก่อไฟก่อนก่อไฟก็ก่อยากก่อเย็นเด้อนี่คันบ่เอายางรถมันก็บ่ติดเนาะอือพอสำเนียงยายเบิ่งแต่เนาะ <laughs> เอาสำเนียงยายนี่แหละบ้านของยายเขาก็เว้ากันแบบนี้แหละพี่น้องบ่ต้องพิธีรีตองออกมีแต่รอเรือแหละพี่น้องเอ้ยตำพริกอย่างซี่อืมรถอย่างนี้ออกรอเรือหมดบ้านยายมันออกแต่รอเรือมันแช่รอริงเอาก่อไฟก่อไฟก็ต้องใช้ยางรถถ้าบ่มียางรถมันก็บ่ติดเนาะคนมันก็ลิ้นจักสิไปเอาฟืนมาแต่ไสนี่เดี๋ยวต้องหาฟืนไว้เอาไปฟิงหน้าหนาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็สิหนาวแล้วเดี๋ยวต้องหาฟืนไว้ละปีนี้เขาว่ามันหนาวเนาะปูนทางบ้านภาคอีสานทางบ้านยายมันหนาวแล้วเขาว่าตอนนี้ก็ต้มน้ำอาบแล้วตอนนี้น่ะผู้อยู่สุรินทร์เขาโทรมาก็บอกโอ้ยยายเอ้ยทางสุรินทร์มันหนาวแล้วตอนนี้ก็ต้มน้ำอาบแล้วว่าซั่นคือมันหนาวไวแท้ทางบ้านยายทางพี่ยังฮ้อนอยู่อืมเออติดบ่น้อไฟเออขอไฟก่อนเออเดี๋ยวเอากระทะ เอากระทะมาคั่วพริกก่อน เฮ้ย เอากระทะมาคั่วพริก กระทะมาคั่วพริกก่อนเด้อ คันบ่คั่วมันก็บ่แซ่บเด้พริก มันต้องคั่ว เออ ต้องคั่วก่อน คั่วพริกไปก่อนไฟติดบ่น้อยาย ติดบ่นี่ เออเนาะ ติดบ่เนาะ เออ ติดบ่นี่ไฟนี่ โอ้ทรงจะติดอยู่ ทรงจะติดอยู่ อืมพริก ล้างพริกก่อน โอ้ยจักใส่หลายปานใดโดโดตาเอ้ย เอาเผ็ดบ่น้อตา ตาเพิ่นไปหดพริกอยู่พุ่น วังวังวังสายๆเพิ่นไปหดพริกอยู่ เดี๋ยวตำตำไว้รอตาก่อน โอ้ โต๊ะมันนั่ง ตาไป ตาไปรดไปรดพริกมาเหรอติ เออตะกี้เห็น <laughs> ฟังสุรินทร์ อยู่สุรินทร์คงจะกินสุราเด้อตา ถ้าตาไม่ กินสุราไม่เป็นไม่ต้องไปอยู่สุรินทร์ ยี่สุสังขะ เออ อยู่สุราอย่าไปเพอะสุราเด้อ เพอะเพอะเพอะมันได้เต้ บ่ต้องไปเพอะนะ อยู่สุรินทร์ได้ก็ได้ มันบ่มันบ่ทุกคนดอก อยู่สุรินทร์ อืม คนสุรินทร์มันเป็นอย่างนี้แหละคน น้องเป็นสาวสุรินทร์ ว่ะเฮ้ย ได้คำเดียวนะ <laughs> เพลงสาวสุรินทร์ ยายก็สุรินทร์อยู่เห็นว่าก็ได้เนาะ ตาเอ้ยเผ็ดบ่น้อนี่ อืม เผ็ดเดี๋ยวตาจะว่า อู้ยายใส่หลายแต่เห็นเสื้อว่าพริกมีหลายแต่ยายจะว่าแหละ เออ เอาหลายเติบตัวน้อ หลายๆเติบมันพริก มันมันเผ็ดอยู่เด้นี่ใส่หลายบ่ได้ดอกยายเอ้ยตาเอ้ย อืม น้องเป็นสาวสุรินทร์ สุรินทร์ก็มาเยอะมามาเบิ่งคนรำว่ะ มาเยอะมาเบิ่งกวยรำอันนั้นภาษา สวยเนาะ ว่า โอ้ นะใส่ นี่ กระเทียม เอ้ย กล่องยายก็ได้เนาะ กล้องยายนี่ก็ได้เนาะ คั่วพริกทันแล้วบ่ เดี๋ยวคั่วพริกเสร็จแล้วจะตำที่ลวกเห็ด ใส่จักหน่อยดูปะ คั่วพริกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวจิ เอาะเยาะเอาะเยาะเห็ด ใส่ผักอีตูใส่น้ำปลาร้า เอาะเยาะเอาะเยาะเห็ดเนาะ คั่วพริกก่อน พริกคั่วหอมคั่วกระเทียม กระเทียม คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วกระเทียม ตำใส่ มันถึงจะแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าน้อยๆเนาะมันก็แซ่บอยู่ คันบ่แซ่บใครสิแซ่บให้มัน เออ เอา ใส่พริกน้อยๆพอ ใส่หอมบัดนี้ เออใส่หอม คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม ตำเอาะเยาะเอาะเยาะเออกินกับข้าว กับข้าวยายวันนี้เอาอย่างนี้แหละกับข้าวยาย บัดลุกก็ลุกดีดีเด้อ เออยายได้ลุกเด้อ พื้นเพิ่นน่ะ กันได้ลุกแล้วเอาบ่ฟังเด้ กันบ่ลุกก็เป่าไปเถอะเป่าจนหมดแฮง ปูดปูดได้ก็คือเก่า ถ่านก็มีอยู่แต่ว่าใช้ถ่านมัน มันนาน มันช้าเนาะ เออเออน้ำแห้งแล้ว เออ คั่วพริกคั่วพริก คั่วพริกเสร็จแล้วก็จะ เอาะเห็ด โอ้ย คั่วพริกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ยายจะตำน้ำพริกเห็ด เฮ้อ นึกว่าเห็ดมันหมดอายุแล้วเนาะไปเบิ่งเห็ดขมปลาอยู่คาบ่มีซักดอก บ่บ่บ่วานก่อน มันหมดมันหมดเวลาออกแล้วเนาะ มันจะออกอีหยังดุแท้เออ เห็ดมันก็ออกเวลามันมีเวลาของมันตัวยาย เจ้าไปเก็บแต่เห็ด เห็ดไหนจะมันจะออกให้ยายเก็บนักหนาแต่เนาะ เออ กินฮู้จักเบื่อติยาย บ่แล้วบ่เบื่อแล้วเนาะ บ่มีหยังกินก็ได้เห็ดนั่นตั่วเอามาเอาะเอาะ แกงใส่หน่อไม้สดแกงใส่หยังไปซั้นแหล้ว อาหารบ้านบ้านเราเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่ในเมืองเนาะ พี่มพี่น้องอยู่ในตลาดตะลีในเมืองเนาะนี่แหละ ทำแบบนี้บ้านนอกเรา บ้านบ้านเนาะ คั่วพริก แล้วก็ตำ คั่วพริกจั่งซี้ล่ะ เอาครกมาไว้ก่อนเด้อ เอ้ย ได้เวลาย่างแล้ว ได้เวลาย่างแล้ว เฮ็ดกินยามใดก็ได้ย่างยามนั้น เอ้ย เตรียมไว้พร้อมจ้ะ คันบ่ย่างก็คนพิการแล้วว่ะ เอ้อ ยายนี่พูดอะไร นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำพริกก็ต้อง ถ้าเราไปซื้อ ซื้อได้อยู่ จักเขามากินก็จักจั่งใดเนาะ คือเราเฮ็ด เราเฮ็ดเอง เห็นกับหูกับตาเนาะ เออ สุกแล้ว เออ เออ อืม เนี่ยเอาไปใส่เอาไว้ล้างเดี๋ยวเอาไปล้างเห็ดเอาไป เดี๋ยวล้างเห็ดก่อน น้ำเดือดแล้ว ต้มก่อนบัดนี้ เอ้ย เออ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว เห็ดใส่ อือเห็ด เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านพี่น้องเอ้ย น้ำอ้อเจาะทง เออ โอ้หลายตัวหลายเติบอยู่ เอาใส่พร้อมใบผักอีตู่ใส่พร้อม ผักอีตู่ใส่พร้อม เดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิดสักหน่อย อืมปิดสักหน่อย รอให้มันเดือดตำพริกก่อนบัดนี้ โอ้ ตำพริกก่อน เฮ้ย ตำพริกก่อน พริกก่อนพี่น้อง ตำพริกก่อน ตำพริกก่อนบัดนี้นี่พริก <laughs> พริกคั่วใส่บ่หลายดอกย้านเผ็ดนี่ กระเทียมหอม นี่ใส่บ่หลายดอก ตำน้ำพริกเห็ด เผ็ดหลายบ่แซ่บเขาว่า นั่น กระเด็นหนีแล้ว เออ กระเทียมกระเด็นหนีเว้ย ตายยังกระเด็นอยู่เนาะกระเทียมก็ได้ <laughs> เออ นะยายก็จะตำพริกเด้อบาดนี้ ตำพริกก่อน โอ้ ว่าตำน้อยๆคือหลายแท้พริก อย่าให้มันแหลกเนาะเขาว่า มา มาดูเห็ด เอ้ย เดือดยัง โอ้ นี่นี่นี่ เออ เจาะเจาะ เดี๋ยวจะตำ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักหน่อยก่อน เออ เดือดอีกจักหน่อย สุกแล้วมั้งเนาะ เดี๋ยวยายจะตักออกก่อนบัดนี้ ตักออกใส่ครก แค่เห็ดเนาะ เจาะเจาะมันก็สุกแล้ว สุกหรือยังเด้อ ยายจับเบิ่งก่อนเด้อ นิ่มหรือยัง อือ อู้ บ่ได้เอามีดซอยขามันออก อืม สุกแล้วละ โดนน้ำร้อนหน่อยมันก็สุกแล้ว อืม ยากอะไร สุกแล้วล่ะ บ่ยากดอก ของบ่มีเลือดเนาะ อืม โอ้ย โอ้ย อุ้ย หอมแท้วะ เออ ตำก่อนนะ ตำ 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 โอ้ มีน้ำด้วย ตำ โอ้ มันหอม หอมใบนางรักเนาะ เออ อืม มาส่องตรงนี้ นี่ <laughs> ตาแซ่บแท้เนาะ เอ้ย เนาะ บ่ได้เอามีดซอย ซอยให้มัน ให้มันสั้นๆ มาใส่น้ำปลาร้าบัดนี้ อืม แซ่บๆ แซ่บๆ น้ำปลาร้า อืม พอ จักก็บอกไผ <laughs> บอกไผว่าพอ บอกเจ้าของอ่ะ ใส่พ่อใหญ่ก่อนพ่อใหญ่ชูก่อน พ่อใหญ่ชู ตำน้ำพริกเห็ดง่ายๆเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน้อยเดี๋ยวมัน พอเดี๋ยวมันเค็ม อืม โอ้ย อืม บ่ต้องให้มันแหลกปานใดละเดี๋ยวไปเอาซอสก่อน เอาจานเนี่ยเอาจานนี่แหละตักใส่ เออ จานใส่เห็ดนั่นแหละ จักแซ่บบ่ กินบ้านๆเนาะพี่น้องเอ้ย กินบ้านๆอ่ะมาดู อืม หลายเติบอยู่เด้บ่มีไผกินนำดอกกินกินกับตา สองคน นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งน่ากินบ่น้ำพริกเห็ดจ้า เดี๋ยวยายลองชิมมึงก่อนเด้อ อืม หอมใบนางรัก มามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งยายตำน้ำพริกเห็ดขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย เมียน้อยน่าจะมาหา มียาสักคนได้ไหม ทำไมจึงได้ สักคนหนอเมียน้อย เมียใหญ่มันขี้เกียจหาเมียน้อยมันขยัน เนาะ โอ้ย ถ้ามีเมียน้อยขยันนี่คือสิฮักตายวะ เมียใหญ่โอ้ขี้คร้านเว้ย นอนเบิ่งในโทรศัพท์ เมียน้อยเออขยันรดน้ำซอยให้แน่เว้ย สิได้ มีแฮงวะ เปลี่ยนกันในตัวเนาะ หดหนึ่งหดน้ำ เพลงหยังดีน้อทีนี้เนาะ ไปถึงข้าเจ้าสลา เพลงหยังดี ฝน ก็ตกไม่แรง ฝนตกลงมา แรงว่าง ฮักเจ้า ยังจริงใจ จะรีบไปหา ว่าเวลาไม่มี โอ้โห โอ้โห โอ้ละเนโอ้น้องพร แต่แต่ละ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 แต่ละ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  พร จ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม